ครับวันนี้เราจะมาแต่งค่าวต่อนะครับ อ่าตะวาได้ไปสอง สองบาทแล้วนะครับอ่าค่าว วันป่อนะครับก็คือ เรื่องพระคุณพ่อนะครับพระคุณป่อ มันจะเป็นค่าวยาวนะครับอ่าการแต่งมันจะแต่งไปเรื่อยๆนะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเกลานะครับเกลาหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับบางครั้งนี่มันคำที่เราแต่งแต่งเขียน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 ไปนี่มันซ้ำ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 กันนักนะครับ เราก็ต้องพยายามเกลาให้มัน บ่ให้มันซ้ำนักนะครับ อ่าโปรดเข้าใจไว้เลยนะครับมันจะต้องมีการแก้อยู่นะครับ ครับเรามาแต่งต่อเลยนะครับวันนี้แถมสัก แถมสักสองบาทนะครับ อ่าอันนี้ก็ บทอ่าบาท บาทนำนะครับบาทหัวจั่วบาทก้อมนะครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็นบาทสลัดขึ้นแล้วก็บาทสลัดลงนะครับอ่า ดูนะครับ อ่าเนี่ยมันก็เอามาต่อแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นได้ได้นะครับอ่า ได้ได้ไปสองบาท อ่าบาท อ่าบาทหัวจั่วนะครับแล้วก็บาทก้อมนะครับอ่าวันนี้เอามาต่อ น้อมนบวันตาไหว้สาป้อไทย ที่ทำให้ลูกได้ลืมตา บุญคุณท่วมท้นมากล้นนำหนา ได้พดออกมา ป้อเป็นเก้าต้น นะครับอ่า อันนี้ ฉันทลักษณ์บาท อ่า ฉันทลักษณ์สลัดสลัดขึ้นนะครับ อ่าสลัดขึ้นแล้วก็สลัดลงนะครับ อ่ามาต่อเลยนะครับ ต้นนะครับอ่า เราจะต้องมา ลง อ่า สัมผัสตัวนี้นะครับต้นนะครับอ่า อ่าจะก็ อ่า เขียนไปเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งเดียว อ่า หนึ่งของเราอ่า ภาษาเหนือหนึ่งนะครับหนึ่งนะไม่ใช่หนึ่งนะหนึ่งนะมันไทยนะครับหนึ่ง หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวสเปิร์ม ท่านท่านจะคงจะรู้จักสเปิร์มนะครับ สเปิร์ม อ่าอันนี้มันเป็นภาษาฝรั่งนะครับ สเปิร์ม มามันมีตัวละตัวมะนะครับ อืมสเปิร์ม อ่าถ้าใส่ตัวอีมันก็จะเป็นสเปอร์ไปมันมันห้ามตัวมะฮะสเปิร์ม อืมมันมันตัวละกับตัว มะนะมันสะกดนะครับ ฮึกเหิม มา ฮึกเหิม ฮึกเหิมดันด้น อ่าเรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตดูครับ ปริวรรตแบบที่สองนะครับหนึ่ง หนึ่งเดียวสเปิร์ม ฮึกเหิม ดันด้น อ่าดันด้นครับอ่าเป็นปริวรรตแบบที่สามแล้วครับ หนึ่ง หนึ่งเดียวสเปิร์มฟังเสียงนะครับอันนั้นมันอ่าตัวปะนะครับ ตัวพอพานนั่นมันแทนตัวปะนะฮะอันนี้เราฟังเสียงเอาแล้วครับเปิ้นอ่านว่าสเปิร์มนะครับ อ่าสเปิร์มมันเป็นภาษาฝรั่งนะ ฮึกเหิม ดันด้น อ่าดันด้นมันเอ่อเสียงโทพิเศษนะครับถึงดันถึงด้นนะครับ เพราะนั้นผมตามสไตล์ผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับอ่ามาเพื่อหวยว่าโอ้นี่อ่านดันด้นไปโดยบนปุ่นนะครับ แต่ภาษาปริวรรตแบบที่สองเพื่ออ่านดันด้นโดยโดยบนปุ่นนะครับเพราะเป็นภาษาเทียบนะฮะมันเป็นตัวดะนะครับอ่ามันไม่ใช่ตัวดอเด็กนะครับมันเป็นตัวดะนะครับอ่ามันอ่านไปโดยบนปุ่นนะครับ อ่ากำนี้แหละครับ วรรคที่สามนะครับ แต่ก่อนนี่บ่ต้องสัมผัสตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าแต่บัดเดียวนี่ นิยมเมื่อสัมผัสเขาก็เอาสัมผัสเนี่ยครับ แต่ก่อนนี่ข้าวหงหินนี่ก็บ่เน้นนะบ่เน้นสัมผัสตัวนี้เน้นสามัญนะครับ เข้า เข้าปุ้งจนนะครับ เข้า ปุ้งปุ้งฮะปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งไม่โทนะครับไม่โทไอเสียงโทนะครับ เสียงโทก็จะตัวนี้นะครับตัวปะนะครับเสียงโท ปุ้งจนอ่า ปุ้งจนนะครับอ่าจนเสียงสามัญนะครับต้องใจตัวจ้านะครับอ่า ถ้าใจตัวจ้าแล้วครับอ่า อืมอย่างนี้มันจนนะครับอ่า มันจนปุ้งจนนะครับใจตัวจ้านะครับ อ่าปุ้งจนนะครับ เข้าปุ้งจน อ่าเข้าปุ้งนะครับอันนี้ก็เขียนเทียบไปครับ อืมเข้าปุ้งจนนะครับ อ่าภาษาปริวรรตแบบที่สามครับ เข้า เข้าเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าจดไป ตามสไตล์ของผมนะครับ เข้าปุ้งฟังนะครับปุ้งนะครับปุ้งนะครับ ต้องใช้ตัวปอปานะครับเพราะอันนี้เอาภาษาไทยเขียนนะครับปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งฮะไม้โทนะครับอ่า ปุ้งปุ้งจนนะครับอ่าฟังเสียงว่าจนนะครับจนก็เยอะๆครับอ่า อ่าปุ้งจนหน้าเรือดำสองกำสุดท้ายเอกตรีจะดีที่สุดนะครับถ้าบ่ได้ก็เอาตัวอื่นได้นะครับ ปุ้งจน ไข่ ไข่ ไข่ม้อน เอกแล้วนะครับเอกตีนะครับ น่าเอกตีนะครับไข่ไม่เอก ไข่ม้อนนะครับ อ่าไข่ม้อน แบบที่สามนี่ก็ ถ้าจะเปลี่ยนแล้วครับ อืม อ่าทีนี้มา ต่อแถมวรรคหนึ่งนะครับ ที่นี่เป็นวรรคที่สี่แล้วนะครับวรรคที่สี่อันนี้ได้ไปหนึ่งบทแล้วนะครับเป็นบทหนึ่งสองสามนี่ถึงหนึ่งบทอ่ะ ขึ้นบทใหม่นะครับอันนี้ฮะบทใหม่มันก็จะเป็น บาท อืม บาทสลัดลงแล้วนะครับมาบาทสลัดลง อ่ามาสลับลงนะฮะ ไข่ม้อนนะครับ กำเนิด กำเนิด จะเอากำเนิดหรือกำเนิดดีกว่ากำเนิดกำเนิดเอาเอาเนิด เอาเนิดก็เอาตัว เอาเนิดนะเนิดเนิดมันง่ายดิ กำเนิดจีวิน อ่าใช้ตัวจ้านะครับ เสียงสามัญนะครับจีวิน กำเนิดจีวิน อ่าปริวัติแบบที่ กำเนิด จีวินนะครับ อ่าปริวัติแบบที่สาม กำเนิด จีอ่าเสียงตัวตัวจีนะครับ จีวินนะครับอ่า กำเนิดจีวิน ฟ้าติ๋น ฟ้าติ๋น เต้าจ้อน อ่า ใจตัวตะนะครับเต้า จ้อนจ้อนเสียงตีใจตัวตัวจ้านะครับอ่า เต้าใจตัวตะนะครับ เสียงตีนะครับ อ่าฟ้าตีนเต้าจ้อนอ่าเอามาเขียนเป็นแบบสองครับ ฟ้า ตีน เต้า จ้อนนะครับ อ่าปริวัติแบบที่สามครับ ฝ้าตี๋นอ่ะ เห็นไหมตำบลมันอ่านตี๋นได้นะอันนี้มันอ่านตีนนะครับ อ่าอันนี้มันอ่านตีนนะครับภาษาไทยนะครับอ่านตีน อ่าต้องตีนนะฮะ อันนี้มันตวงเนี่ยนะโทษที อันนี้มันกำมันต้องกำนะครับกำเนิดนะครับ กำเนิดจีวินฝ้าตี๋นเต้านะครับมาฟังเสียงนะครับเต้า อ่าอันนั้นมันอ่าเต้ามันต้องอี้ครับเต้า ไทยอี้เหรอ เต้าอ่าเห็นไหมมันได้ได้กูเสียงเลยนะครับอ่าถ้าเอาจุดประดับไว้นะครับอันนี้เต้าบัดเต้านะครับ อันนี้เต้าเต้าใดนะครับ เต้าจ้อนอ่าฟังเสียงนะครับเปิ้นฮ้องว่าจ้อนจ้อนเอาใจตัวจ้าเนี่ยตัวจอจอจานเนี่ย อ่าเต้าจ้อน อ่าวรรคที่สามเนี่ยนะครับ ในข้าวหินข้าวสี่บทเปิ้นบทเน้นสัมผัสนะครับแต่เน้นเสียงโทพิเศษตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือสัมผัสด้วย สัมผัสด้วยเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวที่ต่อกันนะ ป้าติ่นเต้าจ้อน แดง แดงพี่ลี่แดงพี่ลี่ อ่าพี่อ่าอันนี้พี่นะครับลี่ อ่าแดงพี่ลี่ ตึงพี่ตึงลี่มันก็เสียงโทพิเศษนะครับ แดงพี่ลี่ ฝ่าตีนนะครับแดงพี่ลี่นะเห็นไหมฮะมันไปขยายตรงฝ่าตีนหมดนะครับแดงพี่ลี่ แดง อ่าพี่ลี่พี่เสียง โทพิเศษนะครับใส่ จุดไปนะครับ ลี่อ่า เนี่ยครับ ทีนี้แหละครับสองตัวนี้นะครับในข้าวหงหิน ก็มีอยู่สามเสียงนะครับจัตวาสามัญตรีสั้นแล้วก็สามัญนะครับ ในข้าวสี่บทก็มีจัตวาสามัญและก็ สามัญเท่านั้นมีอยู่เนี่ยนะฮะเขาก็แข่งแต่งตามข้าวโบราณนะครับ แดงพิลี่ บางบาน บางพิลี่บางบาน อ่าอันนี้ก็คงบ่เปลี่ยนนะแบบที่สามนะครับ อ่าได้ละได้ละเอาเราไปต่อเราไปต่อ อ่าอย่าลืมนะครับเรายังมีการแก้อยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแต่งแต่งไปยาวเฮาหมู แบบใดแล้วครับ หมูว่าจะออกอย่างใดนะครับหมูออกหัวออกก้อยอย่างใดนะครับก็แต่งไปแล้วก็แก้ไปนะครับ อ่านี่แม่ได้ได้หนึ่งบทแล้วครับอันนี้เป็นบทใหม่นะครับอ่านี่ต้องเป็นนี้อะไรเห็นไหมครับ น้อม นบวันตาไหว้สาป้อไทย ที่ทำให้โลกได้ลืมตา บุญคุณท่วมท้นมากล้นนำหนาได้พดออกมาป้อเป็นเก้าต้น หนึ่งเดียวสะโปม ฮึกเหิมดันด้น เข้าปุ้งจนไข่ม้อน กำเนิดจีบินผ้าติ่นฝ้าติ่นเต้าจ้อน แดงพิลี่บางบาน นะครับมาบนผู้หอยมาต่อนำสอง แถมสัก สองบาทนะครับอ่าสองบาทมันก็จะได้สองบทนะครับ อ่าวันนี้ยังไม่จ้อยเลยนะครับมันผูกก็จ้อยดีกว่านะครับมันยังมาเต็มนะครับ